อนุสาวรีย์ Billionth Barrel เมืองซีเรีย ประเทศบรูไนดารุสลาม Billion Barrel ด้านหลังเป็นทะเลนะครับ ประเทศบรูไน ทรัพยากรหลักก็คือน้ำมันนะครับ ส่วนหนึ่งก็ให้สัมปทานกับบริษัทต่างชาตินะครับ ขุด แล้วก็รัฐเก็บเป็นค่าสัมปทานนะครับ คล้ายๆบ้านเราครับ นี่คือเมืองซีเรียครับ ประเทศบรูไนดารุสลาม